หนุ่มๆเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่า เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พัก แค่อยากจะเรียกเธอที่รัก
เธอคือนาง
ฟ้าที่เดินบนดินไอ้คนอย่างเราจะมีสิทธิ์มั่งไหม หน้าตาไม่ใส
ก็รังให้เธอไม่ไป ขอร้องเธอได้ไหมสิ่งที่ฉันนั้นทำลงไป ให้อภัยได้ไหมอยากจะรู้ว่าฉันยังมีสิทธิ์คิดถึงเธอได้ไหมหากว่ารังแล้วเธอ
เธอคือนาง
ฟ้าที่เดินบนดินไอ้คนอย่างเราจะมีสิทธิ์มั่งไหม หน้าตาไม่ใส
แล้วเธอมีแฟนหรือยังก็อยากจะชวนเธอแล้วมาลองเป็นกิ๊กกันเรามาลองมาเป็นแฟนกันมาลองมารักกันแล้วมีคำถามในใจที่อยากจะถามเธอว่าหนาวนี้เธอกอดใคร หนาวไหมมากอดกัน ขยับมาข้างฉันเดี๋ยวมอบไออุ่นให้เธอเอง
One two three ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอ รักดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อยากเจอ คืนนี้พี่ได้เงินและพี่จะเอาไปฝากเธอ แม้เธออยู่ที่ไหนจะเอาสินสอดไปฝากเลย เธอจะเอาอะไรบอลลองหรือคริสเตียนดิออร์บอกเธอฝันดีทุกคืนก่อนจะนอน ถ้าผู้ชายคนไหนนั้นมันคิดจะมอง อย่ามายุ่งและกันเดี๋ยวเจอกระสุนปืนลูกซอง เธอบัญชีอะไร ฉันจะโอน ถึงหน้าตาของฉันเหมือนกับโจร เบอร์เธอเบอร์อะไร ฉันจะโทร อย่าทำให้ฉันเหงาเหงา alone
พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อยเพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย
ทำไมล่ะ
หันมารักเราหน่อย
หนุ่มๆเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่า เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พัก แค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอไม่ว่าอะไร เราลองเป็นแฟนกันดูไหม
Jadi jalan su dengan muka lucu.
นะจะดูแลคุณยิ่งกว่าสายลับ
ชอบเวลาเวลาเวลาเธอยิ้มสายตาเธอมองอย่างฟินก็ไม่ได้มโนฉันพูดจริงๆชอบเธอนะแม่ darling ดูแลอย่างดีฉันก็จะไม่ทิ้งโกหก
Are you ready? 3, 2, 1, go. เธอบึ้มอย่างกับบาตูก้าคุณจะดันเอ็กกว่าแม่พอลล่า คืนนี้ซัดไวอาก้ายังเป็นลูกเสือไปให้เธอล่า แม่เนตรนารีหมู่ห้า
ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่เรียนรักควบคู่กันไป แล้วใหญ่ทำไมต้องห้าม